โอเค ถึงแล้ว นะฮะแต่ยังไม่รู้ว่าอาคารใด น่าจะเดี๋ยวไปที่อาคารหลักก่อนครับ นะฮะแล้วก็สวยมากเลย ถึงแล้ว โอเคโอเค
ไม่ เอ้ยทำไมมีอันนี้วะวิดีโอมีแฟลชด้วยเหรอ
นั่นสิ
ทำไมเราอีไปทางนั้นนะปกติโรงแรมมันอยู่ทางนี้
ไป CoCo let's go to our อะไรนะ
ทำไมโรงแรม นี้
our room
ทำไมโรงแรมนี้เล็กจังเลย
ไม่ มันเป็น village ไง มันเป็นบ้านบ้านไงบ้าน
อุ้ยเริ่มมีหิมะแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องเราไปถ่ายมาเลย
มันเริ่มมีหิมะแล้วนะ
ห้องเราอีมันอยู่ก็อยู่ในนั้นเหมือนกันเหรอ
ไม่ครับอยู่ฝั่งนู้นไกลเลยห้องเล็กเพราะว่าห้องใหญ่
อยู่คนละหลังครับ เดินเข้าตรอก
ห้องมา ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายตรงห้องอีกที พ่อเดินเร็วๆสิครับหนาวครับลมแรงครับ อะไรเหรอ มันมืดอะไรมันมีไฟอยู่เมื่อกี้มืด
หืม ป๊าป๊าเป่าลมป๊าหนาว
อันนู้นนี่หว่าเกือบเข้าอันนี้ละ งง มันคล้ายกัน เป็น สตูดิโอ เราพักอะไรนะ1107จ้าเอ๋
จะเปิดไหมนี่ไหม
<laughs> CoCo ครับ นี่โรงแรมอะไรครับ Hamn I Senja พูดสิ ไป CoCo ไม่ใส่เสื้อหมีอะ โคมาเร็ว ว้าว ไป ตรงนี้ดีเนาะ น่ารัก พ่อลองไปนั่งไหม หนาวนะ ไม่ใส่เหรอ
ฉันต้องหนาวมากเลย ใส่ก่อนไหมเดี๋ยวไม่สบายทำไมตีป๊าป๊า มีอะไรหรือเปล่านะ
ไปเปิดประตูได้ไหม Let's go.
มามาดูที่เขาถ่ายได้นะ
สวยครับ CoCo ถ่ายให้มาม่าสวย
ไม่ใช่เขาถ่ายวิวด้วย
เหรอ สวยไหม เดี๋ยวดูนะ ระวังลื่นนะครับ ตรงนี้สวยมากเลย ห้อง CoCo อยู่ตรงนู้น เราเข้ามาชี้ห้อง CoCo สิ CoCo นอนห้องไหนครับ CoCo ได้นอนห้องสตูดิโอด้วย ไหนครับ ตรงนู้น Making what?
Road.
ฮะ
Making for the road.
Road.
Yeah.
Oh, you are making the road.
ไว้ก่อน เลยไม่สบาย
เย็นมืออะ โอ้โหท่าเรือเนี้ยน่ารักจังโอ้มีรูตรงสะพานด้วยเนี่ย อุ้ย อาจารย์ explore มากเลยอ่ะ โอ้ explore มาก ป่ะ ห้อง CoCo คือห้องนู้น ห้อง CoCo อยู่ข้างหลัง อ๋อห้องเนี้ยห้องนี้ต้องแพงแน่เลยป่ะป๊าห้องเนี้ย เรามันมีห้องคนที่อยู่กับเราอ่ะเขาอยู่ด้านหน้าไง ไป Show me your room, okay? Show me your room. What room number? What room number?
Don't know.
1107. แขวนโค้ดตรงนี้แล้วก็เข้าห้องนี้น่าจะแพงมากเลย1102อันนี้1107อยู่ข้างหลังติดหิน
It's rock. Why is rock?
Yes. Let's go. Show me your room.
Here.
Come in, come in.
TV.
TV. One bed is one bed. This bed for Papa. This bed for Mama.
It's that Coco.
Which one is your bed?
Me.
Yeah, wow. Big gate, big gate in this room.
B. This is the toilet. This is shower. Then open the door and go.
ไหม
What is?
อ่ะ มาอื้อ
ได้ได้
ปวดเออ
มามามาจริงวะจริงใช่ไหมมา
ต้นไม้ดัดน้ำแข็ง
<laughs>
แต่เบี้ยว
-11 -12 องศาครับ อ๋อดาบ
ดัดน้ำแข็ง
ด่าไม่ได้เดี๋ยวเหนื่อยด่า ถ้าไปยืนข้างล่างนะด่าน้ำแข็งแล้วตกมาแทนถึกเลยใช่ไหม